ในเรื่องของการตีราคานะคะ ตีราคาวัตถุดิบคงเหลือตามวิธีราคาทุน นะคะ โดยปกติเนี่ยวิธีราคาทุนที่นิยมใช้นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง วิธีเจาะจงนะคะ Specific Identification Method นะคะ สอง นะคะ FIFO นะคะ เข้าก่อนออกก่อนนะคะ First in First out หรือเรียกย่อๆก็คือ FIFO นะคะ จริงๆมันมี LIFO ด้วยเนาะ สมัยคุณครูเรียนเนี่ยจะมี LIFO เข้ามานะคะ แต่หนังสือบางเล่มเนี่ยไม่ได้บรรจุวิธี LIFO เข้าไปนะคะ เพราะว่าเขามีความเชื่อว่า ธุรกิจทุกวันนี้มันไม่ได้ LIFO มันไม่ค่อยตอบโจทย์เลยนะคะ เนื้อหาก็เลยแบบไม่ได้นำมานะคะ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างก็ไปศึกษาต่อ LIFO ก็ได้นะคะ สาม จะเป็น ถัวเฉลี่ยอย่างง่ายหรือ Simple Average นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นการถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะคะ หรือในเรื่องของการ weight นะคะ weight average นะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอแค่สองวิธีแรกนะคะ แบบเจาะจงกับ FIFO นะคะ คุณครูก็ตัดต่อในหนังสือมานะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ นักศึกษาจะเห็นได้ว่าหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสิบของคุณเนี่ยนะคะ มีโจทย์มาให้นะคะ เขาบอกว่ากิจการแห่งหนึ่งเนี่ยเขามีการซื้อ ดี เอ็ม เข้ามา และมีการเบิกใช้ ดี เอ็ม ออกไปในแต่ละครั้งในระหว่างเดือนมีนาคมของปี หกสอง เนี่ยดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งจะเป็นการแจ้งยอดยกมานะ ว่ามีเหลือเท่าไหร่จากเดือนก่อนหน้ายกมาต้นเดือนมีนานะคะ วันที่ห้าเบิกใช้นะ วันที่สิบก็ซื้อเข้ามาอีกนะคะ สิบแปดก็เบิกใช้ ยี่สิบหกซื้อมาอีก แล้วก็สิ้นเดือนสามสิบเนี่ยนะคะ ก็เป็นการเบิกใช้นะคะ ข้อมูลก็หลากหลายนะคะ ราคาที่ซื้อเข้ามาในแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่เท่ากันเลยนะคะ ทีเนี้ยนะคะ ว่ากันด้วยวิธีแรกนะคะ ด้านขวานะคะ วิธีเจาะจงนะคะ หรือ specific เนี่ยนะคะ หัวใจสำคัญเนี่ยคุณครูอยากทราบนะคะ หรือการแนวการทำข้อสอบเนี่ยครูอยากทราบภายใต้สามหัวข้อนะคะ คุณครูอยากทราบว่า ดี เอ็ม มันเหลือกี่หน่วย คุณจะมีวิธีการหาได้อย่างไร จำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ดี เอ็ม ที่ใช้ในการผลิตครั้งนี้ทั้งหมดกี่หน่วย เป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ แล้ว ดี เอ็ม ที่มีทั้งหมดล่ะ ทั้งสิ้นนะคะ มันจะมีทั้งหมดกี่หน่วยนะคะ เป็นยอดเงินเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้ถ้าถามว่านะคะ ดี เอ็ม ทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่หน้าตักเนี่ยนักศึกษาคิดว่าเราจะมีทั้งหมดกี่หน่วยคะ ถ้าวิเคราะห์ตามโจทย์ ยังไม่ต้องสนใจภาระเพิ่มเติมตรงกลางนี้นะคะ นักศึกษาจะคิดได้ไหมว่าเอ๊ะมี ดี เอ็ม เท่าไหร่ ถูกเบิกใช้ไปเท่าไหร่ แล้วควรจะเหลือเท่าไหร่ ว่าด้วยจำนวนหน่วยก่อนนะ ยังไม่ต้องพูดถึงตัวเงินก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะเพิ่มพื้นที่ไว้สำหรับพิมพ์ จากที่ดูโจทย์ คร่าวๆเนี่ย พอจะสรุปได้ไหมว่าตอนนี้ ดี เอ็ม มีทั้งหมดกี่หน่วย มีเครื่องคิดเลขคำนวณประกอบด้วยนะ
มีสามพันหน่วยค่ะ เบิกใช้ไปสองพันสองร้อยหน่วย เหลือแปดร้อยหน่วย
นะคะเพราะฉะนั้นดิวดูเสียงดิวใช่ไหมดิวจะดูยังไงนะคะดูคร่าวๆเลยนะคะไม่ต้องมีนัยยะอะไรแอบแฝงทับซ้อนเลยนะคะมี สามพัน ก็ตามโจทย์เลยถูกไหมมันมีจากการคงเหลือใช่ไหมคะพันหนึ่งซื้อ พันสองร้อย แล้วก็ซื้ออีกแปดร้อยนะคะถ้าอยากรู้ว่ามีทั้งหมดหน้าตักในเดือนนี้นะคะ หนึ่งพัน บวก หนึ่งพันสองร้อย บวก แปดร้อยเนาะเขาก็รวมยอดมาให้แล้วเออเรามีทั้งสิ้นนะคะ ดี เอ็ม ทั้งสิ้นขออนุญาตตรงนี้ สาม หน่วย อ๋อไม่สิอันนี้มันยอดเหลือ มีทั้งสิ้นนะคะ พิมพ์เพิ่มเติมไปนะคะ ทีนี้เมื่อกี้พี่ยูตอบว่าเบิกใช้ นะคะเบิกใช้ตอนนี้ไปทั้งหมด สองพันสองร้อย นะคะหน่วย นะคะถ้าอยากถามว่า อ้าวแล้วมันจะเหลือกี่หน่วยล่ะเราก็แค่เอาแค่สิ่งที่เรามีหน้าตักลบกับการเบิกใช้ถูกไหมคะกลายเป็นสินค้าคงเหลือแปดร้อยหน่วยนะคะ คงเหลือก็ได้เท่ากับแปดร้อยหน่วยแล้วนะคะกรณีที่โจทย์ไม่บอกโจทย์ไม่บอกยอดคงเหลือมาให้เราหาเองนะคะในบางกรณีเนี่ยโจทย์จะบอกแค่ โจทย์มันจะลักษณะเป็นสมการนะคะนะคะอันนี้ไม่บอกยอดเหลือถูกไหมบางครั้งก็จะบอกยอดเหลือกับยอดทั้งหมดหน้าตักมานะคะสมมติว่าโจทย์บอกว่ามีสินค้าทั้งหมดในล็อตนี้ สามพัน หน่วยนะแล้วมันเหลือแค่แปดร้อยนะคะก็ต้องถามกลับไปว่าอ้าวทางถ้างั้นใช้ไปในการผลิตเท่าไหร่ล่ะนะคะเราก็ต้องมีหลักการในการหาที่มาที่ไปนะคะให้ได้ให้มันลงตัวภายใต้สมการนะคะบางครั้งเขาก็ซ่อนเราไม่ได้บอกให้เราหมด นะคะเราก็ต้องมีหลักการในการหาตัวเลขออกมาให้ได้นะคะเพราะการที่บอกอะไรไปเลยเนี่ยมันก็เหมือนไม่ได้ฝึกการคิดน่ะนะคะเราก็ต้องทำอะไรให้มันแบบเออซับซ้อนขึ้นให้ฝึกให้เราได้คิดนะคะทีนี้ วิธีเจาะจงเนี่ยนะคะ โจทย์ต้องบอกโจทย์ต้องบอกมาว่าสินค้าที่เหลือคุณต้องการให้เหลือเป็นล็อตไหนวันไหนนะคะวิธีเจาะจงเนี่ยนะคะถ้าเราหลักทฤษฎีเขาบอกว่ามันเหมาะกับธุรกิจประเภทสินค้าที่มีราคาแพงมากนะคะเช่นสินสินค้าชิ้นใหญ่ๆหนักๆเลยนะคะพวกเพชรพลอยรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จึงจะตอบโจทย์ธุรกิจประเภทนี้ในการใช้วิธี specific อ่ะไปใช้ในการคำนวณนะคะสินค้าต่างๆวัตถุดิบต่างๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันว่าสินค้าคงเหลือแปดร้อยหน่วยเนี่ยมันควรจะเป็นของวันไหนยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเจาะจงก็ต้องบอกข้อมูลเพิ่มเติมมาครูก็ตัดต่อข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือมาห้อยไว้ให้นะคะบอกว่า และจากการตรวจนับนะคะสิ่งที่เหลือแปดร้อยหน่วย นะคะแปดร้อยหน่วยที่นักศึกษาหาได้เนี่ยนะคะในจำนวนนี้ แบ่งห้าร้อยหน่วยแรกเป็นการเหลือจากวันที่สิบมีนา นะคะและอีกสามร้อยเห็นไหมคะห้ากับสามบวกกันเป็นแปดนะคะและอีกสามร้อยเนี่ยจะเป็นหน่วยที่เหลือ จากการซื้อที่หก นะคะถ้าพูดมาแบบนี้ตั้งสติให้ดีอ่านให้แตกนะคะเขากำลังบอกคุณว่านะคะแปดร้อยหน่วยที่เหลือนะคะห้าร้อย มาจากการซื้อของวันที่สิบนะและสามร้อยมาจากการซื้อของวันที่ยี่สิบหกนะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดู มันเป็นกี่บาทล่ะเรารู้แล้วว่าแปดร้อยหน่วยจะจบที่เงินเท่าไหร่นะคะ มาหาค่าเงินกันนะคะหลักการคิดคำนวณนะคะ ห้าร้อยหน่วยแรก ต้องคูณด้วยราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่าเป็นของที่ซื้อวันที่สิบ นักศึกษาซื้อวันที่สิบ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ห้าบาทจุดห้าสิบ
อ่า ห้าจุดห้า ดีมากนะคะห้าร้อยคูณด้วย ห้าจุดห้าศูนย์ ออกแล้วเท่าไหร่คะ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
มีเครื่องคิดเลขแล้วใช่ไหม พี่แจงมีเครื่องคิดเลขแล้วใช่ไหมคะ ตอบได้รวดเร็วขึ้น
คิดในโทรศัพท์เหมือนเดิมค่ะ
โอ้โหนึกว่าจะพัฒนาขึ้นกว่าเดิมจะเชื่อใจดีไหมเนี่ยห้าร้อยคูณ ห้าจุดห้าศูนย์ นะคะสองเจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งตัวแล้วนะคะ อีกสามร้อยหน่วยเป็นของวันไหน
ยี่สิบหก
ขออนุญาตคัดลอกจะได้พิมพ์ น้อยลง ปึ๊บแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขเอาเนาะอีกสามร้อยหน่วยเป็นของวันที่ยี่สิบหกคุณต้องรู้ว่าเอ๊ะตอนยี่สิบหกเนี่ยมันเป็นล็อตการซื้อมาอยู่ที่ราคา ห้าจุด หนึ่งศูนย์ นะคะนักศึกษาออกยอดจ้าสามร้อยคูณ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะคะรวมเป็น คิดได้เท่ากันไหมคิดได้เท่ากันไหมรวมเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ทุกคน พี่ดิวอย่านิ่ง ไม่เรียกชื่อแล้วก็นิ่งไม่ได้นะคะ สามร้อยคูณ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เป็นเงินเท่าไหร่คะ เอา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  สัญญาณขาดหายเหรอ เอ๊ยยังไงเขาไม่
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งห้าสามศูนย์ค่ะ
เอ อหนึ่งห้าสามศูนย์นะคะ ได้หรือยังทีนี้ยอดรวมทั้งสิ้นนะคะ แปดร้อยหน่วยเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะสองเจ็ดห้าศูนย์บวก
สี่พันสองร้อยแปดสิบ
หนึ่งห้าสามศูนย์อืม โจทย์ต้องเจาะจงมาให้นะจ๊ะวิธีนี้นะคะ เพราะชื่อก็บอกอยู่ว่าเจาะจง คุณต้องบอกให้เราเก็ตคุณต้องบอกให้เราทราบว่า คุณต้องการล็อตไหนเหลือ คุณใช้ล็อตไหนไปนะคะ โจทย์อาจจะไม่ได้บอกล็อตเหลือ โจทย์อาจจะบอกว่าสิ่งที่ใช้ไปเป็นของวันนั้นวันนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะพลิกแพลงได้แล้วก็ต้องแบบสลับขั้วให้ได้นะคะ หาคำตอบให้ได้ เคสนี้ก็จะจบที่ แปดร้อย หน่วยที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบ นะคะ อ่าทีนี้ สองพันสองร้อย หน่วยเนี่ย กี่บาท สองพันสองร้อย หน่วยที่ถูกใช้ไปกี่บาท จะดูยังไงนะคะ การคำนวณตัวนี้ ฟึบฟึบฟึบเอาขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะ อ่านะคะในเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เหลือก็คือเป็นล็อต ของการซื้อมาวันที่สิบ วันที่สิบเนี่ยมันโดนใช้ไปห้าร้อยเนาะเอ้ยมันมันเหลือห้าร้อยแปลว่าวันที่สิบถูกใช้ไปเท่าไหร่ วันที่สิบถูกใช้ไปเท่าไหร่ จากพันสองวันที่สิบจะถูกใช้ไป
เจ็ดร้อย
เพราะว่าเจ็ดร้อยเมื่อบวกกับห้าร้อยเป็นพันสองถูกไหมเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองโอเค
ไหม
วันที่สิบเนี่ย จะต้อง เหลืออยู่
เนี่ยรหัสอะไรวะ O I E
ร้อยหน่วย
เฮชไอ
F I
ส่วนวันที่ยี่สิบหก
บีเอ็น
ยี่สิบหกมันเหลือสามร้อยแปลว่าถูกใช้ไปเท่าไหร่จากแปดร้อย
บีทีเอ็ก บีทีเอ็ก
ยี่สิบหกถูกใช้ไปแล้วสามร้อย เออเหลือสามร้อยแปลว่าถูกใช้ไปเท่าไหร่
ห้าร้อย ห้าร้อย
อ่าโดยประมาณ ทีนี้เหลือล็อตไหนอีกนะคะเวลาพิจารณาเราจะพิจารณาแค่คงเหลือกับการซื้อมาเนาะ
รับเขาหน่อย
คงเหลือนะคะเต็มๆรับเขาหน่อย ดูคนเราเนี่ยอยากมีส่วนร่วมมากเลยนะคนเราเนี่ย นะคะ ยอดคงเหลือของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งมีนา
เมาแหละเมานี่แหละเปิดแล้วแหละ
ก็จะไม่ครบ สองพันสองร้อย หน่วยนะ ปึ๊บเต็มเต็มเลยค่ะ หนึ่งพัน นะคะ ปึ๊บ เพราะว่า มันเขาเขาบอกทำไมถึงคงเหลือเอามาเต็มๆเลย หนึ่งพัน เพราะว่า หนึ่งพัน เนี่ยมันไม่ได้เป็นล็อตของวันที่เหลืออยู่ เนาะเพราะเขาแจ้งคงเหลือเนี่ยยอดแปดร้อยหน่วยเนี่ยเหลือจากวันที่สิบกับยี่สิบหกเท่านั้นนอกนั้นถือว่าถูกใช้ไปในกระบวนการผลิตทั้งหมดนะคะให้ครบอย่างที่คุณบอกตัวเลขครูว่าเฮ้ยมันถูกใช้ไป สองพันสองร้อย นะอาจารย์เพราะมันเหลือแค่แปดร้อยนะภายใต้ทั้งหมดวัตถุดิบมีอยู่ สามพัน นะนะคะเพราะฉะนั้น หนึ่งพัน หนึ่งพัน บวกห้าร้อยและเจ็ดร้อยต้องไม่เกิน สองพันสองร้อย รีเช็คตัวเลขด้วยนะคะลงตัวพอดีนะคะมาให้ค่าราคาของวัตถุดิบกันนะคะเจ็ดร้อยเนี้ยเจ็ดร้อยเนี้ยเป็นล็อตของวันที่สิบใช่ไหมคะเป็นล็อตของวันที่สิบเนี่ยมันถูกซื้อมาด้วยต้นทุนในราคา ห้าจุดห้า ส่วนห้าร้อยหน่วยเนี้ยนะคะเป็นต้นทุนที่ถูกซื้อมาของวันที่ยี่สิบหกนะคะราคาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ คงเหลือนะคะอยู่ที่ห้าบาทถ้วนเลยนะคะอ่าให้ราคามันหน่อยค่ะอันแรกเลยกี่บาท
สามพันแปดห้าสิบ
อืมตัวที่สองค่ะห้าร้อยห้าจุดหนึ่ง
สองพันห้าห้าสิบค่ะ
โอเคที่สามขออนุญาตไม่ใส่ตัวค่าหลักพันนะคะมันจะได้ไวขึ้นโอเคเชื่อใจนะคะสามตัวนี้บวกกันนะคะ
แล้วก็ห้าพัน
ห้าพัน บวก สองสองห้าศูนย์ แล้วก็บวก สามพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะเราก็จะได้ยอดนะคะว่าสินค้าที่เหลือที่เหลืออยู่อ๋อที่ใช้ไปในการผลิต สองพันสองร้อย เนี่ยนะคะรวมแล้วเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ
ทำไมหนูได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
เอาใครบวกผิดวะเนี่ยเอ้าสามแปดห้าศูนย์ สองห้าห้าศูนย์และห้าพันถ้วนเป็นบ้าหนึ่งหนึ่งสี่ร้อยค่ะเครื่องคิดเลขไม่ค่อยดีเลยเนี่ยแสงไม่ค่อยสว่างแน่เลย
เนี่ยทำเป็นทำเป็น
ตลอด เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยอ่ะชอบทำให้แบบผิด
ไอ้เราก็ว่าอยู่ทำไมคิดได้ไม่เท่ากัน
ไอเราอ่ะไม่ต้องเลยไอเราอ่ะโอเคนะคะทีนี้สุดท้ายเนี่ยนะคะ ดี เอ็ม ที่มีอยู่หน้าตักทั้งหมดทั้งมวล สามพัน หน่วยเนี่ยราคาเท่าไหร่ไม่ต้องคิดก็ได้ไปดูตรงไหนเลยไปดูตรงไหนเลย
หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ
อ๋อใช่เพราะว่ายอดตัวนี้นะคะเป็นยอดรวมที่มาจากคงเหลือถูกไหมยอด ห้าพัน ซื้อวันที่ซื้อวันที่สิบ หกพัน นะคะแล้วก็ซื้อมาวันที่ยี่สิบหก แปดร้อยนะคะมีอยู่หน้าตักทั้งหมด สามพัน นะเป็นเงิน หนึ่งห้าหกแปดศูนย์ นะคะชื่อออกสอบนะคะการคำนวณ ดี เอ็ม แบบ specific เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น periodic หรือ perpetual เนี่ยใช้หลักการเดียวกันเลยคำนวณแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะคะ